มีแม่ม่ายอยู่คนหนึ่ง นางมีชื่อว่าข้าวเหนียว และนางมีลูกชายเพียงคนเดียวที่ชื่อว่าตึงหนืด หลังจากที่สามีของนางเสียชีวิตลง นางข้าวเหนียวที่รักและเลี้ยงดูลูกชายมาเพียงลำพัง ก็ดูแลลูกเป็นอย่างดี ลูกชายของนางเป็นคนขยันทำงาน เขาทำนาบนผืนดินที่เป็นมรดกของแม่ด้วยตัวเขาเอง แต่ตึงหนืดก็มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่กินมาก เพราะความที่ได้รับการเลี้ยงดูมาแบบที่ว่า แม่จะเสียสละให้เขาก่อนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องนอน หรือจะเลือกของใดๆก็ตาม แม่จะต้องให้สิทธิ์เขาก่อน ดังนั้นเมื่อโตขึ้นมา เขาจึงเป็นคนเห็นแก่ตัว และไม่ค่อยคิดถึงความรู้สึกของใคร ผู้คนในหมู่บ้านนั้น รู้กิตติศัพท์ความเห็นแก่ตัว และเห็นแก่กินของนายตึงหนืดเป็นอย่างดี เขาจึงอยู่เป็นหนุ่มโสดมานาน และไม่มีทีท่าว่าจะมีหญิงสาวคนไหนในหมู่บ้าน จะมาชอบพอ จนถึงขั้นอยากอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับนายตึงหนืด นางข้าวเหนียวเห็นแบบนั้น ก็กลัวว่าลูกจะไม่มีคู่ชีวิต และกลัวว่าลูกจะต้องอยู่ตัวคนเดียว เมื่อนางแก่และตายจากไป ด้วยความเป็นห่วงลูก นางจึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ที่อยู่ไกลจากหมู่บ้านของนาง เพื่อไปสืบหาดูว่ามีหญิงสาวโสดคนไหนที่สนใจลูกชายของนางบ้าง